สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามมารับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าวไทบ้านนะครับ วันนี้พ่อเฮงกับ สิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของปู่บึงกาฬนะครับ สำหรับปู่บึงกาฬ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ของปู่บึงกาฬเพิ่น เข้า37นะครับเพิ่นเข้า37นี่เป็นแนวทางของเพิ่นนะครับ ปู่บึงกาฬ งวดสร้างศาลาเพิ่นว่าเพิ่นสิให้อยู่5งวด6งวดพุ่นละ เพิ่นว่าเคยเข้า7งวด8งวดซ้อนก็มี นะครับ นี่แนวทางงวดที่ผ่านมานะครับ ของปู่บึงกาฬเพิ่น เข้า37นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นทำพิธีเสร็จแล้ว ได้มาแล้ว แนวทางของเพิ่นงวดนี้เพิ่นมั่นใจกว่างวดก่อนอีกนะครับ เพิ่นว่า บ่ได้ย่านสัญจรบ่ได้ว่าสัญจร เพิ่นมักกว่าเก่านะครับ เพิ่นมั่นใจกว่างวดเบิ่งหัน งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคักปานนี้เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นเฮ็ดคักนะครับ เพิ่นเลยมั่นใจคักแล้วก็แถม เจ้าสำนักเพิ่นก็ยัง ฝันอีกต่างหากนะครับ เกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น เพิ่นก็เลยมั่นใจแฮงนะครับ มื้อนี้พ่อเฮงขอเอาภาพบรรยากาศนะครับ บ้านทุ่งเป็นภาพประกอบ ในการอธิบายแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่บึงกาฬนะครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็เป็นทุ่งโล่ง เพิ่นก็ปล่อยสัตว์เลี้ยงตามนี้ นะครับ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ สำหรับแนวทาง แต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก พี่น้องก็สามารถติดตามได้ ก็ฝากไว้ว่าเป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แอดมินก็บ่ฮู้คือกันว่ามันจะออกหรือบ่ออกแต่ว่าผู้ให้เพิ่นมั่นใจแฮงนะครับ เพิ่นมั่นใจแฮงว่าต้องเข้านะครับ แนวทางของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็มีเส้นของเพิ่นนะครับ บ่แม่นสูตรคำนวณนะครับ บ่แม่นสูตรคำนวณแต่เป็นเส้น เป็น แนวทางที่เพิ่นไปนั่งอธิษฐาน นะครับเพิ่นไปนั่งอธิษฐานเพิ่นไปนั่ง เอาเว้าง่ายๆนะครับแล้วเพิ่นก็ทำพิธีพร้อม นะครับ มีพิธีคล้ายๆกับพิธีบวงสรวงพร้อม เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลยมั่นใจแฮงนะครับกับแนวทาง พี่น้องท่านผู้ชมถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้อยู่ทางเพจ Facebook นะครับ อันนั้นเป็นเพจปลอมนะครับเด้อเพจแอบอ้างนะครับบ่แม่นของพ่อเฮง นะครับคลิปนี้พ่อเฮงจะลงแต่ช่อง YouTube อย่างเดียว นะครับลงเฉพาะช่อง YouTube พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับ พี่น้องมักก็จะค่อยลงทุน ทางช่องกับนำเสนอนะครับเพื่อเปลี่ยนแนวทางให้กับพี่น้องท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็นำไปพิจารณาเอาบางเทื่อบางทีอาจจะไปตรงกับใจของพี่น้องนะครับอาจจะ ไปถูกกับความฝันของพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งเอา แนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็อาจจะมาคือกันเหมือนกัน หรือว่าบ่เหมือนกันก็มีนะครับคันเหมือนกันก็ถือว่า เพิ่นสิมีเส้นคือกัน คันบ่เหมือนกันกับพี่น้องมักแนวทางของอาจารย์ใดก็ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวพ่อเฮงสิพามาเบิ่งแนวทางของ ปู่บึงกาฬนะครับปู่บึงกาฬ ทางช่องหลักพ่อเฮงก็ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่องสำรอง ช่องรองพ่อเฮงก็เลยอยากนำเอาแนวทางมาเผยแพร่ทั้งพี่นำ ให้พี่น้องที่ติดตามรับชมได้เห็นได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ งวดนี้ก็ฟังว่าก็คงสิเป็นโชคลาภ นะครับให้กับพี่น้องท่านผู้ชม นี่เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่ผ่านมา นี่ เพิ่นได้377 773นะครับก็เข้า37สำหรับงวดนี้นะครับปู่เพิ่นก็ให้มาแล้ว นะครับปู่บึงกาฬ ให้มาแล้วนะครับ งวดนี้ยังติด7คือเก่านะครับปู่บึงกาฬ เพิ่นได้927นะครับคันอ่านอีก อ่านกลับจากล่างขึ้นบนก็เป็น729แต่ว่าเพิ่นให้เน้น29นะครับ ให้เน้น29เป็นแนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นเน้น29นะครับแสดงว่า หนัก29คันตัดก็สิได้72 79พร้อม นะครับแต่ว่าให้เน้น29เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับใกล้ๆมือออกพอเฮงก็สิถามเพิ่นอีกว่าเพิ่นสิตัดบ่จำนวนนั้นนะครับคือ27กับ79สิตัดบ่ กับ97นี่ หรือเพิ่นเสี่ยวตั้งแต่29นะครับ79กับ72เพิ่นเอาบ่ ต้องถามเพิ่นนะครับคันตัดไปหลายก็สิหลายโตนะครับต้องเอาโตที่เพิ่นเน้นให้เท่านั้นนะครับที่ พี่น้องสิได้ประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ คันลงทุนหลายมันกำไรหน่อยคือว่าน่ะ คันลงทุนบ่อยๆก็บ่ดีนะครับบางเทื่อบางทีเฮาก็ มีโอกาสเฮาก็น่าจะเอาไว้ก็เป็นได้นะครับเอาถึง3คู่ตัดไว้เลยก็เป็นได้ เพราะว่าเพิ่นให้มา3โต มันก็มา2โตก็มีจังซี่นะครับ ก็น่าจะตัดไว้อยู่พอเฮงว่า ตัดเอาถึง3คู่เลยก็ได้ เพราะว่าสิได้บ่เสียโอกาส กับแนวทางที่ปู่เพิ่นมาให้ปู่เพิ่นมั่นใจนะครับเด้องวดนี้จะสร้างศาลานะครับเป็นงวดที่2นะครับเป็นงวดสร้างศาลางวดที่2เพิ่นว่าสิให้ทั้งหมดจ้างสิไล่กับ6งวดขึ้นไปให้ไปเรื่อยๆ ให้ต่องวดไปพร้อม ปู่เพิ่นมั่นใจเพิ่นก็เลยบอกว่าจังสั้นเนาะครับเนาะ ตามที่พ่อเฮงถามเพิ่นนี่เพิ่นดังมาแต่โดนนะครับแต่ว่าเพิ่นจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆและเพิ่นก็บ่ได้เป็นเจ้าสำนักนะครับ เพิ่นไปสร้างหม่องใดแล้วเพิ่นก็ ไปต่อนะครับธุดงค์ไปต่อ แล้วก็หม่องใดภูมิที่ดี เป็นภูมิดีภูมิที่แข็งนะครับเพิ่นก็ไปซอยเฮ็ดซอยสร้าง โดยการ นั่งอธิษฐาน เอาแนวทางมาให้พี่น้อง FC หรือว่าพี่น้อง ทั่วไปนะครับ ได้ไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็คันโชคดีเพิ่นก็มาร่วมทำบุญกัน ปู่เพิ่นก็ได้สร้างนะครับเพิ่นสร้างเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปต่อนะครับเพิ่นสร้างไปเรื่อยๆ นะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นงวดนี้ก็คือ729นะครับ729เน้นที่29นะครับเน้นที่29ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ เบิ่งไว้เก็บไว้เก็บข้อมูลของเพิ่น เก็บเป็นสถิติเอาไว้ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่บ่อยากลงทุนนะครับเนาะ แต่ว่าผู้มักลงทุนก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ729ของปู่บึงกาฬนะครับมาพิสูจน์กับเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิไปได้จักงวด โดยเฉพาะงวดนี้เป็นสัญจรนะครับเพิ่นจะสอบผ่านบ่ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวจังมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ